บ เมื่อเช้านี้เรามีโอกาสได้ต้อนรับลูกค้าที่มาชมบ้านนะครับ ผมก็เลยอยากที่จะมาไลฟ์สั้นๆ เกี่ยวกับ 3 เคล็ดลับ นัดลูกค้าดูบ้าน นัดลูกค้าชมบ้าน ให้กับทีมงานเราทุกๆคนนะครับ จะเป็นเคล็ดลับดีๆที่เราสามารถเอาไปใช้งานได้จริงนะ บางคนหลงลืมประเด็นนี้เป็นขาดนะครับ บางคนหลงลืมประเด็นนี้นะครับมันสำคัญนะครับ การที่เราซึ่งเป็นเจ้าของโครงการมาเจอลูกค้าเอง มันทำให้ลูกค้าเขาเชื่อใจและไว้วางใจอยากที่จะบอกอะไรบางสิ่งบางอย่างให้กับเราได้รับทราบ เชื่อไหมครับนะครับ เราปิดการขายมันนักต่อนักแล้ว เพราะว่าเราเขาเรียกว่าเราไม่ได้ฝากความหวังในเรื่องของการขายให้กับคนอื่น เราเป็นคนที่ทำเอง เราเป็นคนที่พัฒนาตัวเองในเรื่องของการขาย บอกมาโดยตลอด ย้ำมาโดยตลอดนะครับ อย่างอื่นยังไม่เก่งไม่เป็นไร อย่างอื่นยังไม่รู้ไม่เป็นไร ค่อยพัฒนาไป แต่ทักษะที่ท่านเจ้าของโครงการจะต้องมีคือ เราจะต้องเป็นเจ้าของโครงการที่ขายเก่ง โชะ สำคัญสุดๆสำคัญโคตรๆนะครับ3เคล็ดลับ นัดลูกค้าดูบ้านเมื่อเช้านี้ก็มา1ท่านเมื่อวานนี้ก็มาโอ้โหมาเรื่อยๆนะครับ หลังจากที่โชว์ไฟสวยๆแล้วนะครับโชว์ไฟสวยๆแล้วลูกค้าก็มาอย่างต่อเนื่องสม่ำเสมอ เห็นไหมนะครับ ทุกๆวินาที ทุกๆนาที ทุกๆชั่วโมง ทุกๆวัน นะโฟกัสที่การดึงดูดการขาย โฟกัสที่กิจกรรมที่สำคัญไงที่ผมบอกจำได้ไหม กิจกรรมที่จะนำไปสู่ธุรกิจ ที่จะนำไปสู่ธุรกิจอื่น ที่จะนำไปสู่การขยายตัว ที่จะนำไปสู่กระแสเงินสดเข้ามาในระบบของเรา นะครับสวัสดีครับพี่อุไรวันนะครับ คุณสุวกรนะครับ คุณพรศักดิ์คุณกรชัยสวัสดีนะครับ3เคล็ดลับนัดลูกค้าดูบ้านนะครับ มาเรื่อยๆนะเปิดรับอย่างเต็มที่ข้อหนึ่งเราซึ่งเป็นเจ้าของโครงการเมื่อนัดหมายเรียบร้อยแล้ว เราจะต้องมารอลูกค้า อันนี้สำคัญมากๆเราจะต้องมารอลูกค้าล่วงหน้า 10-15 นาที เพื่อมาดูแลความเรียบร้อยต่างๆ โดยเฉพาะในเรื่องของความปลอดภัยสำคัญมากๆนะครับ เราจะต้องลงตารางไว้เลยนะ ลงตารางของเราไว้เลยว่าเรานัดเขากี่โมงอะไรยังไง นะครับ มีเบอร์โทรมีไลน์กันชัดเจนจะได้ติดต่อกันได้เผื่อมีอะไรคลาดเคลื่อน ข้อหนึ่งเราจะต้องมารอลูกค้ามาถึงก่อนลูกค้า ไม่ใช่เฮ้ยฉันคือเจ้าของโครงการนะครับ ฉันไปตอนไหนก็ได้ยังไงหน้างานก็มีช่างมีทีมงานมีคนที่คอยดูแลอยู่แล้วแหละไม่เป็นไรหรอก เขาก็มาดูบ้านเขาก็มาเดิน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 ไปเดินเดินมาแค่นั้นแหละอะไรประมาณนั้นไม่ใช่นะครับ หัวสมองจะต้องทำงานแล้ว <laughs> หัวสมองจะต้องทำงานแล้วว่ามันคือดีลหลักล้าน เข้าใจไหมถ้าใครยังตีความไม่ออกนี่เขาเรียกว่าตกม้าตายตั้งแต่ต้นเลยนะครับ มันคือดีลหลักล้านนะที่เรากำลังนัดหมายที่เรากำลังเจอกันที่เรากำลังจะพูดคุยสื่อสารกันนี่ นะครับและเราซึ่งเป็นเจ้าของโครงการนะครับเป็นคนที่ต้อนรับได้ดีที่สุด จะมีใครมารู้เรื่องเกี่ยวกับสินค้าและบริการของเราได้ดีเท่ากับตัวเรา กาดอกจันไว้ตัวใหญ่ กาดอกจันไว้ตัวใหญ่อย่าฝากเรื่องของการขายการเจอลูกค้า อย่าฝากความหวังในเรื่องของการขายการเจอลูกค้าให้กับคนอื่น อันนี้สำคัญมากๆนะนี่คือสิ่งที่ทำให้ Enjoy Home เราปิดเฟสอย่างรวดเร็วเน่ขยายโปรเจกต์อย่างรวดเร็วเพราะเราใส่ใจในเรื่องของ คำว่าขายคำว่าลูกค้า เราให้ความสำคัญเรื่องนี้มากๆนะครับข้อหนึ่งสำคัญมากๆนะไม่ใช่ว่านัดเขา8 โมงนะครับ9 โมงแล้วโอ้โห8 โมงครึ่งยังไม่ถึงเลยนะครับ9 โมงยังไม่ถึงเลย จะต้องมาก่อนล่วงหน้าเพราะว่าเราจะต้องมาดูแลความเรียบร้อยหน้างานก่อนเพราะเราจะโฟกัสในเรื่องของความปลอดภัยสำคัญมากๆนะครับ ลูกค้าหลายๆท่านเขาพาลูกนะครับเขาพาพ่อพาแม่เขามาด้วยนะไม่ใช่ลูกเขามาวิ่งไปวิ่งมาแล้วมาเหยียบตะปูนี่โอ้โหเสียหายหลายแสนเลยนะครับ อุปกรณ์วัสดุตรงไหนที่ดูแล้วมันเสี่ยงมันอะไรจะต้องรีบเคลียร์ไว้ก่อนช่างหน้างานตรงไหนที่มันยังไม่เหมาะสมในช่วงเวลานั้นๆพักไว้ก่อน เข้าใจไหมครับไปทำในส่วนหน้างานอื่นที่สามารถทำได้ ช่วงเวลานั้นจะต้องเป็นช่วงเวลารู้สึกผ่อนคลายชิลๆ ที่ทำให้เขาอยากที่จะตัดสินใจอะไรบางสิ่งบางอย่างแน่ เพราะคนเราตัดสินใจจากอารมณ์ไงถ้ามาแล้วอารมณ์ไม่ดีถ้ามาแล้วมันไม่โอเคถ้ามาแล้วไม่ได้เป็นอย่างที่เขาคิดไม่อย่างเป็นอย่างที่เขาหวังไว้นะครับอารมณ์เปลี่ยนทันทีไม่อยากที่จะ เขาเรียกว่ามีอารมณ์ร่วมอะไรทันที อาจจะเสียโอกาสดีลหลักล้านไปได้ง่ายๆนะมารอลูกค้าก่อนนะครับชัดเจนมากๆนะพอเจอ step ที่เราทำนะครับพอเจอลูกค้า แล้วเราก็จะมีน้ำนะครับมีน้ำส่งให้กับลูกค้าสวัสดีทักทายแล้วก็มีน้ำส่งให้กับลูกค้า อย่างที่ผมบอกไงมันเป็นกฎแห่งแรงดึงดูดเหมือนกันนะน้ำเราเนี่ยจะต้องติดไว้ท้ายรถเราเลยท่านเจ้าของโครงการจะต้องติดน้ำไว้ท้ายรถเลยนะ ขวดเล็กๆน่ารักน่ารัก แล้วอีกอย่างหนึ่งที่เราแบ่งปันมาโดยตลอดสำหรับท่านเจ้าของโครงการที่เราจะต้องมีไว้ในรถคืออะไรรู้ไหมจำได้ไหม ใครจำได้ นะครับ ที่จะต้องติดไว้กับตัวเองติดไว้กับรถนอกจากน้ำแล้วจะต้องมีอะไรอีก ขอสัก3ท่านพิมพ์มาหน่อยขอสัก3ท่านพิมพ์มาหน่อยครับสวัสดีครับพี่นัทนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยน้ำเย็นๆสุดยอดสวัสดีครับคุณแอนนะครับสวัสดีทีมงานเราทุกคนนะครับผมโค้ชเดี่ยวจากเพจโค้ชเดี่ยวสร้างบ้านให้ขายดี1 ปีแล้วนะตอนนี้ผมยืนอยู่ที่ด้านหน้าบ้านหลังที่1 Enjoy Home Phase 6 อำเภอขามทะเลสอจังหวัดนครราชสีมานะครับมีเจ้าของเรียบร้อยแล้ว มีเจ้าของเรียบร้อยแล้วความสุดยอดคือหลังนี้เขาเรียกว่าเปลี่ยนมือมาถึงมือที่3หลุดปุ๊บเสียบปั๊บหลุดปุ๊บเสียบปั๊บเลย <laughs> สุดยอดมากๆนะครับทุกคนที่หลุดก็ได้เหตุผลความจะเป็นอะไรหลายๆอย่างของแต่ละคนเครื่องคิดเลขโอ้เกือบถูกเกือบถูกนะครับเกือบถูกนะครับล่มครับเอ้ยเกือบถูก พิมพ์มาอีกพิมพ์มาอีกนะครับ สำหรับท่านเจ้าของโครงการมือใหม่เราเชื่อมโยงในเรื่องของกฎแรงดึงดูดด้วยนะ เราเชื่อมโยงในเรื่องของกฎแรงดึงดูดด้วยเราจะต้องมีน้ำขวดเล็กๆน่ารักน่ารักติดท้ายรถไว้เวลาลูกค้ามาชมบ้านมาดูบ้านนะครับสวัสดีทักทายแล้วก็ส่งน้ำให้กับลูกค้าแบบเป็นกันเองผ่อนคลายสบายๆไม่ใช่ว่าไปวางมาดอะไรใหญ่โตอะไรงั้นเอ้ยฉันคือเจ้าของโครงการฉันจะมา ส่งน้ำหรือฉันจะมาสวัสดีลูกค้าก่อนได้ยังไงไม่ใช่นะทักทายกันปกติไม่ว่าเขาจะอายุมากอายุน้อยนะครับสวัสดีทักทาย นะแล้วก็ส่งน้ำให้กับเขา นะครับ ถ้าน้ำเย็นๆได้ยิ่งดีแต่ของเราอยู่ท้ายรถอาจจะมันคือยังไงมันก็ไม่ได้ร้อนอะไรมากอยู่แล้วแหละนะครับและอีกอย่างหนึ่งที่เราจะต้องมีนะโยงกลับไปในเรื่องของสิ่งที่ผมพูดคือในเรื่องของกฎแห่งแรงดึงดูดด้วยนะและอีกสิ่งหนึ่งที่ท่านเจ้าของโครงการมือใหม่จะต้องมีและเตรียมไว้เลยนะในรถแล้วก็ติดไว้กับตัวเองเนี่ย ในกระเป๋าที่เราสะพายกลับไปกลับมานี่คืออะไร โอ้โหจะมีท่านเจ้าของโครงการใครคนไหนจำได้บ้าง นะครับพี่พรศักดิ์คืออะไรครับแบ่งปันให้กับทีมงานเราหน่อยสวัสดีครับคุณฉานคุณพีรพัฒน์ คุณรัตยานะครับคืออะไรทีมงานเรารอฟังอยู่นะ ตอบมาว่าล่มเครื่องคิดเลขเกือบถูก เกือบถูก ทำน้ำยี่ห้อโครงการทำน้ำยี่ห้อโครงการก็ดีก็ได้เหมือนกันครับก็โอเค แต่ว่าน้ำนี่เราบอกไปแล้วแต่อีกสิ่งหนึ่งที่ผมอยากที่จะให้ทีมงานเรามีที่ผมถามนี่คืออะไรที่เราจะต้องมีเลยมันไปสัมพันธ์กับกฎแห่งแรงดึงดูด จัดไปที่เราบอกว่ามีเยอะๆใครจำได้บ้างพิมพ์มาเลยเดี๋ยวรอก่อนเดี๋ยวรอก่อนนะครับข้อนี้เป็นสิ่งดีๆที่เราอยากให้ทีมงานนะอยากให้ทีมงานเราเข้าใจอยากให้ทีมงานเรามีโมเมนต์อยากให้ทีมงานเราเข้าใกล้สิ่งที่เราต้องการมากที่สุดมากที่สุดมากที่สุด แสดงว่าคิดไม่ออกเลย คิดไม่ออกใช่ไหมถ้าคิดไม่ออกก็เฉลยเลยดีกว่า นะครับ นอกเหนือจากน้ำที่เราจะต้องมีท้ายรถแล้วพวกร่มพวกแรงเนี่ยคืออีกส่วนหนึ่งเรามีเพื่อไว้ให้กับลูกค้าไว้เพื่อดูแลตัวเองอะไรต่างๆนานาแต่เราพูดถึงในเรื่องของกฎแห่งแรงดึงดูดให้มันสัมพันธ์กันเลยคือใบจอง ใบจอง สำหรับท่านเจ้าของโครงการไม่ว่าจะเป็นมือเก่ามือใหม่คือสิ่งที่เราจะต้องโอ้โหถ่ายเอกสาร นะครับปริ้นไว้เยอะๆเลย เขาเรียกว่าพร้อมเปิดรับความมั่งคั่งนี่พร้อมเปิดจองทันที พร้อมรับทรัพย์ทันทีมันคือกฎแห่งแรงดึงดูดแล้วเขาจะส่งสิ่งดีๆมาให้กับเรา นี่คือเคล็ดลับที่ผมใช้ตั้งแต่แรกนะ เราเห็นภาพแล้วเอ้ย5 หลังเองจิ๊บจิ๊บ5 คนเอง5 ครอบครัวเองใบจองเรามีเป็น นั่นบึ๊บนะครับมีเป็นแฟ้มๆมีมหาศาล นะครับพอเราเห็นใบจองเราจะรู้สึกว่าเฮ้ยลูกค้าจะมาแล้วนะเราจะได้เขียนใบจองแล้วนะยิ่งเรานึกภาพที่เราได้เขียนใบจองนะครับเห็นภาพที่เราลงตัวเลขนะ 5,000 บาทรับเงินจองเรียบร้อยแล้ว 10,000 บาทรับเงินจองเรียบร้อยแล้วมันคือการที่เราเทรนสมองของตัวเองในเชิงบวก โอเคไหมครับใบจองปริ้นไว้เยอะๆนะถ้าวันนี้เราจะ จัดสัก100หลังก็ปริ้นไว้สัก200สัก200ชุด <laughs> โอเคนะครับมีไว้ ไม่งั้นมันจะรู้สึกว่ามันไกลไปมันห่างไปมันยังไม่เข้าใกล้ในสิ่งที่เราต้องการสักที สำคัญมากๆแบ่งปันกันไปจัดไปนะข้อ2นะครับวันนี้เราคุยกันในวันนี้ว่า3เคล็ดลับนัดลูกค้าดูบ้าน นะครับข้อ1มารอลูกค้าก่อนแล้วก็เทคนิครายละเอียดเล็กๆน้อยๆแบ่งปันกันไปนะครับข้อ2สำคัญมากๆ เปิดให้ลูกค้าเป็นคนพูด เปิดให้ลูกค้าเป็นคนพูดเราเข้าใจแล้วครับว่าท่านเจ้าของโครงการมีสิ่งดีๆมานำเสนอโอ้โหมีบ้านสวยๆมีฟังก์ชันการใช้สอยมีโปรโมชั่นดีๆโอ้โหพูดไม่หยุดเลยครับจัดไปพูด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  กลายเป็นว่า รำคาญ น่าเบื่อนะครับเขาไม่มีจังหวะพูดลูกค้าไม่มีจังหวะพูดลูกค้าไม่ได้ นำเสนอลูกค้าไม่มีโอกาสที่จะอ้าปากเลยไม่ใช่ เคล็ดลับข้อที่2โคตรสำคัญมากๆเราจะต้องเปิด โอกาสให้ลูกค้าได้พูด ทำไมเพื่อนะกาดอกจันเพื่อที่เราจะได้รู้ปัญหารู้ความต้องการของเขา เพื่อที่เราจะได้รู้ปัญหารู้ความต้องการของเขา เราปิดการขายจากข้อ2มามากมายมหาศาลแล้วนะครับ ลูกค้าบางคนเชื่อไหมเขามีความกังวลใจมีความไม่สบายใจเพราะว่าเขาติดงวดรถอยู่ อยากที่จะได้บ้านแต่งวดรถก็ติดอยู่ แต่ถ้าเราเป็นเจ้าของโครงการที่พูดมากอยู่ฝ่ายเดียวนะครับพูดน้ำไหลไฟดับหลับหูหลับตาพูดอย่างเดียวไม่สนใจปัญหาไม่สนใจที่จะให้ ลูกค้าที่เขามาดูบ้านเนี่ยเขา ได้ปล่อยของของเขาบ้างเลย คุณจะไม่รู้ปัญหานี้ มีลูกค้าหลายๆคนที่มีงวดรถเหลือเพียงแค่ 50,000 บาท เหลือเพียงแค่ 100,000 บาท แต่เวลาคำนวณเขามาคำนวณยอดรายเดือนไงว่าส่งเดือนเท่าไรเท่าไรแต่ งวดทั้งหมดนะหรือว่ายอดทั้งหมดที่เหลือ 50,000 บาทหรือว่า 100,000 บาท เมื่อเทียบกับโปรเจกต์เมื่อเทียบกับสิ่งที่เราจะทำแล้ว โคตรจิบจิบ โอเคไหม ถ้าเรารู้ปัญหานี้เอ้ยโอเค เฮ้ยเรามีทางออกให้เรามีสิ่งดีๆที่นำเสนอให้โอ้โห ขั้นตอน step ขั้นตอนนี้เราสามารถแก้ให้ได้อย่างง่ายๆเลย นะครับแต่ถ้าลูกค้า ไม่พร้อมที่จะบอกไม่พร้อมที่จะพูดเราจะไม่รู้ปัญหานี้ และคุณจะเสียโอกาสอันมากมายมหาศาลตรงนี้ โอเคนะ เปิดโอกาสให้ลูกค้าเป็นคนพูดอย่าไปแย่งเขาพูดอย่าไปพูดอยู่ฝ่ายเดียวอย่าไปนำเสนอ present แต่สิ่งดีๆเขารู้แหละ ว่ามันมีกี่ห้องเขาดูเผินๆเขาก็พอรู้ฟังก์ชันใช้สอยอะไรยังไงโปรโมชั่นยังไงเบื้องต้นที่จริงมันคือ standard ทั่วไปอยู่แล้ว นะครับหลักๆที่ลูกค้าอยากรู้คือเขาจะกู้ผ่านหรือเปล่า นะครับส่งเดือนละเท่าไหร่ บ้านจะเสร็จตอนไหนตอนนี้มีโปรโมชั่นอะไรยังไง นะครับเจ้าของโครงการคุยรู้เรื่องไหมหลังจากนี้ยังดูแลกันยังไงต่อหรือเปล่า แต่ในสิ่งที่หลายๆคนนำเสนอในสิ่งที่หลายๆคนพูดสื่อสารไปมันเป็นเรื่องอื่นที่ไม่ได้เป็นสิ่งที่เขาอยากที่จะรู้ ข้อ2สำคัญมากๆเราปิดการขายจากข้อ2เพราะว่าเวลาที่เขาพูดเวลาที่เขาสื่อสารมันทำให้เรา รู้ปัญหาของเขาและเราจะต้องสืบนะถ้ายังไม่รู้จะต้องสืบให้มันรู้ให้ได้ เข้าใจไหมครับค่อยถามไปทีละนิดทีละหน่อยนะครับจนรู้ เขาจะค่อยๆเผยความไม่สบายใจของเขาสิ่งที่เขาเจออยู่สิ่งที่เขาก็ได้รับอยู่สิ่งที่เขาอยากที่จะไปต่ออะไรยังไงเขาจะเริ่มเผยมาเรื่อยๆมาเรื่อยๆเก็ตไหมครับ เราเคยช่วยลูกค้าในเรื่องของ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการ เจรจาปิดหนี้ เพราะว่า บูโรมันประวัติมันเสียเราก็จะมีการปิดแล้วก็มีระยะเวลาที่สามารถกลับมาใช้สิทธิ์ได้ใช้เครดิตได้เหมือนเดิมเราเคย เจรจาช่วยลูกค้าในเรื่องของอะไรล่ะ อะไรกยศ นะครับเดี๋ยวนี้นะครับอีกประเด็นหนึ่งนะครับ ผมก็ยังงงว่าทำไมลูกค้าหรือว่าเจ้าของ ลูกค้าหรือว่าเจ้าของบัญชีไม่ทราบเหมือนกันนะเดี๋ยวนี้เขาจะมีหนังสือเวียนไปหนังสือสั่งการไปเลยนะที่หน่วยงานต่างๆที่บริษัทต่างๆสำหรับท่านใดที่กู้ยืมแล้วยังไม่ได้ชำระ แล้วก็ให้ทางฝ่ายบัญชีฝ่ายการเงินของบริษัทนั้นๆหักทันทีเลย นะครับมีประเด็นนี้มานะครับแบบโอ้โหนะครับแล้วก็มีโอกาสได้เจรจามีโอกาสได้เคลียร์และปิดตรงนี้ให้ นะครับ หลายๆท่านซึ่งเริ่มต้นสร้าง บ้านมาแล้วเริ่มต้นทำโครงการมาแล้วเราน่าจะมีโปรเจกต์ลักษณะที่ว่า อะไรล่ะ เขาเรียกว่าดูแลบริหารจัดการในส่วนของยอดบางยอดที่เราพอจะจัดการได้ ใครอยากรู้เชิงลึกก็สอบถามกันมานะครับบางครั้งเราก็ไม่อยากที่จะ ออกสื่อแบบรายละเอียดมากมายจนรู้สึกว่าเฮ้ยมันล่อแหลมอะไรมากมายขนาดนั้น มี นะครับมีบ้านของเรา 1.99 ไม่ใช่ว่าเราอยู่ๆเราจะทำเราจะประเมินได้เพียงแค่ 1.99 นะครับมันจะต้องเผื่อตัวเลขสำหรับลูกค้าที่ได้ 90% 95% ด้วยนะ สำคัญมากๆตรงนี้ และวันนี้เราเดินทางมาถึงเฟส 6 แล้วเฟส 7 กำลังจะขึ้นเร็วๆนี้ ตัวเลขเราพอจะคาดการณ์ได้เบื้องต้นอยู่แล้วเนี่ย โอเคนะครับเทคนิคข้อไอ้เคล็ดลับข้อที่2คือเปิดให้ลูกค้าเป็นคนพูดเพื่อที่เราจะได้รู้ปัญหาของเขานี้สำคัญมากๆบางครั้งเขาคิดว่ามันเป็นเรื่องใหญ่ที่จริงเรามีทางออกให้เขาโคตรง่ายงวดรถ 50,000 โอ้โหจิ๊บเย็บเคลียร์ได้จัดไป นะครับ ยกตัวอย่างนะยกตัวอย่างข้อ3สำคัญมากๆครับนะครับเคล็ดลับข้อที่3สำคัญมากๆต้อนรับลูกค้าแล้วพูดคุยสื่อสารกับลูกค้าแล้วนะครับโอ้โหรู้ปัญหารู้อะไรทุกอย่างของลูกค้าหมดแล้วพาลูกค้าเดินชมโอ้ยลูกค้ามีความสุขมากๆแต่ข้อ3ไม่ยอมทำสักที คือไม่ยอมปิดการขายสักที ข้อ3สำคัญมากๆเคล็ดลับข้อที่3ท่านเจ้าของโครงการจะต้องปิดการขาย เข้าใจไหมครับขอสักประโยคครับสำหรับการปิดการขาย ขอคนละหนึ่งประโยคหน่อยสำหรับการปิดการขายใครมีประโยคเด็ดๆสำหรับการปิดการขายแบ่งปันกันมาหน่อย สวัสดีครับพี่อำนาจพี่ประเสริฐคุณ มาเนียคุณกามาเนียหรือเปล่าครับ นะครับขอคนละหนึ่งประโยคเด็ดๆสำหรับ เทคนิคคีย์ในการปิดการขายของแต่ละท่าน อะไรต้อนรับลูกค้าเรียบร้อยแล้วนะครับทักทายกันแล้วนะครับพูดคุยกันพาเดินชมบ้านสวยงามโอ้โหพูดคุยรู้ปัญหาเปิดโอกาสให้กับลูกค้าได้สื่อสารได้พูดคุยแล้วบอกช่องทางบอกวิธีการให้ลูกค้าได้สบายใจแล้วลูกค้าโอเคแล้ว ข้อ3ท่านเจ้าของโครงการจะต้องปิดการขายเชื่อไหมครับมีเจ้าของโครงการหลายๆคนสวัสดีค่ะแล้วเจอกันนะคะหวังว่าเราคงได้ดูแล ท่านดูแลลูกค้าจบแยกย้าย โอ้โหน่าเสียโอกาสมากๆไม่ยอมปิดการขาย ขอสักหนึ่งประโยคเด็ดสำหรับทีมงานเรา คนละหนึ่งประโยคนะครับในการปิดการขายคุณพรพันธ์ไม่ทราบว่าวันนี้สะดวกจองเท่าไหร่ครับนี่โอเคนะใช้ได้นะครับเขาเรียกว่าเหมือนประโยคคำถามปิดไปเลยนะครับปลายปิดไปเลยยังไงก็เฮ้ยมีมากมีน้อยก็จองไว้ก่อนเลยเว้ยอะไรประมาณนี้โอเคใช้ได้นะครับให้8เต็ม10สวัสดีครับพี่สมชายนะครับ รออยู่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  นะครับรออยู่รออยู่ รออยู่เดี๋ยวเราจะแบ่งปันเทคนิคในส่วนของ Enjoy Home ที่เราได้ใช้ นะครับมาโดยตลอดแล้วก็ที่จริงมันก็มีหลายๆเคล็ดลับมีหลายๆประโยคมีหลายๆคีย์นะครับมาเป็นครอบครัวเดียวกันนะครับนี่ มาเป็นครอบครัวเดียวกันนะครับเหมือน มันดูอบอุ่นเกินไปอ่ะมันดูอบอุ่นเกินไปมันยังไม่ตรง มันยังสื่อไม่ได้ว่าคุณจะต้องการให้เขาจองหรือจะต้องการให้เขาทำอะไร <laughs> เอาแบบตรงๆเลยโอเคก็ถือแต่ว่ามันก็ดูโอเคนะดูแบบอบอุ่นดูแบบ เป็นครอบครัวดูแบบ น่ารักน่ารักดีโอเคนะครับอีกสัก 3-4 ท่านครับรออยู่ทีมงานเราจะได้เรียนรู้กันไปด้วย นะครับอีกสัก 3-4 ท่านทีมงานเราจะได้เรียนรู้ไปพร้อมๆกัน นะครับ รออยู่รออยู่นะครับ พิมพ์มาพิมพ์มาไม่มีผิดไม่มีถูกนะครับเรียนรู้ไปด้วยกันนะครับ แบ่งปันให้กับทีมงานเราใครที่ปิดการขายเก่งๆนะครับบอกมาหน่อย นะครับบอกแบ่งปันกันมาหน่อยนะครับ รออยู่รออยู่นะครับพี่พรศักดิ์จัดมาหน่อยพี่พรศักดิ์จัดมาหน่อยรออยู่ข้อ3สำคัญมากๆนะ ถ้าสรุปสั้นๆง่ายๆคำว่าปิดการขายก็คือการที่เราพูดโน้มน้าว นะครับการที่เราพูดโน้มน้าวการที่เราสื่อสารให้กับอีกฝ่ายหนึ่งเขารีบตัดสินใจ เข้าใจไหมเขาจะต้องรีบตัดสินใจเขาจะต้องรู้สึกว่าเขาจะต้องเสียโอกาสเสียอะไรไปบางสิ่งบางอย่างนั่นคืออารมณ์นั้นเลยมันคือการปิดการขาย ไม่ใช่ว่าบ้านเรายังเหลืออีกเยอะ จองตอนไหนก็ได้เปิดโอกาสให้เต็มที่บ้านเราเหลือเยอะมากๆเลย โอ้โห ใครเขาจะอยากจองนะครับ ใช่ไหมครับ รออยู่พิมพ์มาพิมพ์มาพิมพ์มาไม่มีผิดไม่มีถูกไม่มี ไม่ต้องซีเรียสครับท่านเจ้าของโครงการจะต้องกล้า นะครับกล้าที่จะหน้าหนาหน้าด้านหน้าทนกล้าที่จะนำเสนอกล้าที่ present ผิดบ้างถูกบ้างไม่ได้ซีเรียสเลยไม่ได้ถึงตาย เราจะตายต่อเมื่อเราไม่ได้หายใจต่างหากครับเราไม่ได้ตายเพราะเราตอบผิด หรือว่าตอบไม่ดีหรือว่าตอบไม่ถูกใจคนอื่น จริงไหม <laughs> นะครับเหลือแค่หนึ่งหลังนี่อันนี้ก็ใช้ได้เหลือแค่หนึ่งหลังแต่มันจะต้องเป็นการเรียบเรียงประโยคที่สละสลวยมากกว่านี้ นะครับมันจะต้องเป็นการเรียบเรียงประโยคที่สละสลวยมากกว่านี้เหลือเพียงแค่หนึ่งหลังถ้าสรุป ให้ได้ความหมายก็คือมันมีจำนวนจำกัดมันกำลังจะหมดลงแล้วคุณกำลังจะเสียโอกาสแล้ว นะครับแต่เวลาเราสื่อสารเราจะต้องสื่อสารให้มันสละสลวยมากกว่านี้นะครับบ้านเรามี5หลังตอนนี้ลูกค้าจองไปแล้ว4หลังเหลือเพียงแค่1หลังเท่านั้นถ้าจองในสิ้นเดือนนี้ได้โปรโมชั่นอย่างนี้อย่างนี้นะครับตอนนี้รอเขาเรียกว่ามีคนที่ กำลังจะเข้ามาดูอีกพอสมควรและมีคนที่รอการตัดสินใจพอสมควร นะครับแล้วก็แจ้งไปแล้วหลายๆท่าน หลังนี้มีคนสนใจจองแต่ถ้าพี่จองวันนี้ ที่พี่ชอบวางจองเป็นเจ้าของหลังนี้เลยออกใบจองให้เลยโอเคนะ ยังไงใบจองเขาออกให้เราก็ออกให้เขาอยู่แล้วแหละแต่ว่าหลังนี้มีคนสนใจที่จะจอง แต่ว่าถ้าพี่สนใจที่จะจองวันนี้เรามีโปรโมชั่นพิเศษให้สำหรับพี่ ที่ตัดสินใจในวันนี้อะไรประมาณนี้เขาเรียกว่าต้องให้รีบตัดสินใจแต่ว่าออกใบจองให้เลยเนี่ย ใบจองนี่ยังไงเราก็ต้องออกให้เขาอยู่แล้วก็ถือว่าโอเคนะครับถือว่าโอเค8 เต็ม 10สุดยอดมากๆนะครับ เทคนิคที่เราใช้แล้วก็ได้ผล นะครับ คือ นะครับถ้าตัดสินใจวันนี้รับส่วนลด 50,000 โอ้โหกระตุ้นให้สุดยอดมากๆนะครับ เทคนิคที่เราใช้มาโดยตลอดแล้วก็ได้ผลนะครับคือเหลือเพียงแค่1หลัง เหลือเพียงแค่2หลังเท่านั้น นะครับถ้าจองตั้งแต่วันนี้จนถึงนะต้องบอกเขาด้วยนะ ถ้าจองตั้งแต่วันนี้ ถ้าจองตั้งแต่วันนี้จนถึงภายในวันศุกร์นี้ได้โปรโมชั่นพิเศษ นะครับแต่ถ้าจองตั้งแต่วันนี้จนถึงภายในวันที่15นี้ก็จะอีกโปรโมชั่นหนึ่ง เขาเรียกว่าให้เขารีบตัดสินใจอะไรบางสิ่งบางอย่าง และที่สำคัญถ้าเรารู้ปัญหาของเขาแล้วนะครับถ้าเรารู้ปัญหาของเขาแล้วคือในส่วนประเด็น ที่เราคุยกันก่อนหน้านี้ เดี๋ยว <laughs> อย่าเพิ่งนะอย่าเพิ่งเขาเรียกไม่ใช่ว่าเปิดทุกอย่างเดี๋ยวพี่จะปรึกษากับเฮียให้โดยด่วน เดี๋ยวพี่จะปรึกษากับเฮียให้โดยด่วนจะปรึกษากับเจ๊ให้โดยด่วน ไม่ใช่อยู่เราจะตัดสินใจเองแบบ 100% อะไรขนาดนั้นมันจะรู้สึกว่าไม่มีขั้นไม่มีตอนไม่มีกระบวนการ นะครับ ถ้าน้องจอง ภายในวันศุกร์นี้ สิ่งที่เราสื่อสารกันถึงที่เราโอเคปรึกษากันก่อนหน้านี้เดี๋ยวพี่จะปรึกษากับเฮียให้โดยด่วนแล้วจะขอโปรโมชั่นนี้ให้โดยด่วน นะครับแล้วบ้านหลังนี้นะครับเหลือเพียงแค่หลังเดียวของเฟสนี้สวยมากๆพื้นที่อย่างนี้ทำเลอย่างนี้หายากสุดๆแล้ว นะครับสบายใจได้ไว้ใจได้ เฮียเขาทำเองเจ๊เขาทำเองพี่ทำเอง นะครับดูแลเองทุกสิ่งทุกอย่าง โอเคไหม โอเคนะครับ สำคัญมากๆคือให้เขารีบตัดสินใจอะไรบางสิ่งบางอย่างในปัญหาที่เขา กังวลใจอยู่ นะครับให้เขารีบตัดสินใจ ภายในระยะเวลาที่ จำกัดและโปรโมชั่นดีๆและ เขาจะได้ เขาเรียกว่าเคลียร์ปัญหาในสิ่งที่เขาไม่สบายใจมีความกังวลใจอยู่ ถ้าเขาตัดสินใจตาม step ที่ว่ามา โอเคไหมครับ นี่คือสิ่งดีๆที่ใช้ได้มาโดยตลอดนะครับ หลักๆคือนะครับถ้าจะให้ ฟันธงคือ เราจะต้องมีระยะเวลาให้เขาตัดสินใจ ให้เขามีความรู้สึกว่ากำลังจะพลาดโอกาส กำลังจะเสียอะไรไปบางสิ่งบางอย่างกำลังจะไม่ทันคนอื่น และเขาจะได้อะไรที่มากกว่าที่เขาเห็น โอเคไหมครับ จะต้องมีระยะเวลาถ้าบอกว่าตัดสินใจตอนไหนก็ได้เรามีเหลือเฟือเนี่ยมันไม่ได้ เหลามันไม่ได้กระตุ้นอารมณ์โอเคนะ3ข้อ3สำคัญมากๆท่านเจ้าของโครงการจะต้องกล้าปิดการขาย โอเคไหมครับจองวันนี้เลยไหมครับจองวันนี้มีโปรโมชั่นเพียบเลย เหลือเพียงหลังสุดท้ายนะครับพรุ่งนี้ก็นัดดูอีกหนึ่งคน พรุ่งนี้ก็นัดดูอีกหนึ่งคนนัดดูจริงๆอ่ะก็นัดดูจริงๆไง <laughs> ใช่ไหมครับ นะครับ เมื่อวานนี้ก็มีมาดู เนี่ยก็เป็นการกระตุ้นอะไรบางสิ่งบางอย่างที่เขาจะรู้สึกว่ามันจะไม่ทันแล้ว ถ้าว่าจริงๆเนี่ยของเราตอนนี้นะสถานการณ์ของเราตอนนี้เป็นภาพอย่างนี้เลย ต้องรีบจองนั้นประมาณว่า จองเลยไหมครับจองเลยนะเพราะว่าอาทิตย์นี้มีมาดูอีกหนึ่งคน แล้วน้องเขาก็กะว่าจะจองเหมือนกันแต่ step ของเราคือเราอยากให้ลูกค้านะครับหรือว่าท่านเจ้าของบ้านในอนาคตมาดูบ้านจนเกิดความชอบนะครับทั้งตัวเราเองและคนในครอบครัวเราก่อนคนที่จะตัดสินใจร่วมกันชอบก่อน นี่คือ step ของเรา นะครับวันอาทิตย์นี้ก็นัด แล้วก็นัดจริงๆเช่นกัน โอเคไหมครับขอเป็นกำลังใจให้ท่านเจ้าของโครงการทุกๆคนนะครับอย่าปล่อยมือจากความฝันของตัวเองการสร้างบ้านขายเริ่มต้นจากหนึ่งหลังก็ได้นะครับ โอ้โหบรรยากาศสวยๆกลับมาเหมือนเดิม นะครับบรรยากาศสวยๆกลับมาแล้วนะครับ โอเค นะครับ กล้าที่จะปิดการขายเพราะสิ่งที่เรากำลังสื่อสารสิ่งที่เรากำลังพูดกำลังนำเสนอมันคือดีลหลักล้านแล้วเจอกันสวัสดีครับบ๊ายบาย